อาจารย์พูดผิดเอาใหม่ มีของ ต้องการ ต้องสั่งอีก สั่งเท่าไหร่ดี ทำไมอ่ะ ขั้นต่ำ100สั่งเมื่อไหร่ สั่งไป100เข้ามา ต้องการ เหลือของ มีของ ต้องการ เหลือต้องการ สั่ง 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 มีสองเสียงสั่ง ยังมีเสียง200สั่ง สอนแทบเป็นแทบตาย ไม่มีความเข้าใจอะไรที่ดีขึ้นเลย อย่าลืมโอเคไหม ต้องสั่ง ทำไมอ่ะ มันขั้นต่ำมันไม่ใช่ multiple อย่าเมา นะ สั่งไป150เข้ามา ต้องการ เหลือ มีของ ต้องการ สั่ง เข้ามา เหลือ ง่ายไหม ได้ละ อะไรนะ ตอนเรียนจำได้ไม่เป็นไรจ้าเทอมหน้ามีโอกาส เอาละอาจารย์จะตรวจจากแผ่นนี้เป็นแผ่นแรก แผ่นนี้ไม่ยากครับสรุปมา คือบอร์ด เห็นไหมแล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีก แผ่นวางอะไรอีก
แผ่นกระดานรอง
แล้วก็แผ่น กระดานรองวิธีการครับลอกบรรทัดสุดท้ายลงมาแค่นี้ลอกให้ตรงนะอย่าลอกผิดอาทิตย์เด็ดขาดนะ100 100แล้วก็100อีนี่50 50และอีนั่น100 150แล้วก็100โอเคไหม แล้วก็ส่งแผ่นนี้ ไปให้ฝ่ายวางแผนการผลิตเขา ทำงานต่อ เห็นไหมแล้วเวลาสอบข้อสอบ final อาจารย์บอกเราได้เลยอาจารย์ตรวจหน้านี้เป็นหน้าเดียว หน้าเดียวเลย3แต้ม จาก คุณเลน6แต้ม รู้จักลอกร้อยถูกนะไม่ใช่เรื่องลอกแบบเยือกตารางน้ำตาลายอย่างเงี้ย สวยเลยทำมาถูกทั้งหมด3หน้ายกเว้น หน้าสรุป
ตาเอียงแย่เลย
สุดเลยจ้า ก็เหมือนหนูไปสั่งนะสั่งเพื่อนหนูอ้าวนี่ไปสั่งปรากฏเขาก็สั่งตามที่หนูบอกมา แล้วหนูเขียนผิดแล้วหนูถามเขาว่าทำไมไม่ดูวิธีทำที่ฉันทำล่ะ เจ้านายดูไหม ไม่ดู เราต้องถูก only โอเค ไม่ยากหรอกถ้าเข้าใจมีรายละเอียด อ่ะ พรุ่งนี้มีควิส บอกก่อนล่วงหน้า เราจะควิสตอน 19:15 น.มาทันไหมคะหัวหน้า ทันเนาะ 19:15 ก่อนเบรกแรกอะครับ อาจจะควิดก่อนประมาณสัก5 นาที 19:10 น. เรื่อง inventory สินค้าคงเหลือ ตอบให้ได้2คำถามสั่งซื้อเท่าไหร่กับสั่งซื้อเมื่อไหร่ อาจารย์จะออกโมเดลที่ง่ายที่สุด โอเค จะบอกอย่างนี้
โมเดลหนึ่ง
บอกขนาดนี้แล้วนะอย่าทะลึ่งหาค่าทีเล็กมาด้วยตัวเองนะ ฉันจะดู
เสกเอา
โอเค หนูทำอะไรกันเนี่ย
กลับบ้าน
กลับบ้านเหรอ ไม่คิดว่าอาจารย์จะสอนต่ออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ค่ะอาจารย์ไม่เอาแล้วกลับบ้านอาจารย์จะได้พักผ่อน
พรุ่งนี้จะพยายามรีบมาให้เร็วเนาะ ฮะ ถามว่าอะไรนะ หนูว่าไงดีล่ะคะ เอามา ไปเจอกันพรุ่งนี้
กระเป๋าใครอ่ะลืมบ้าน บ๊ายบาย see you tomorrow.